สวัสดีค่ะ เพื่อนๆมาดูเห็ดดำกันนะคะ วันนี้นะคะติ๋มไปเก็บเห็ดดำมานะคะ ได้เต็มเลยนะคะ เต็มตะกร้าเลยนะคะ นี่เนาะ ตะกร้าเต็มเลยนะคะ ได้เต็มเลยนะคะ อันนี้ก็ทำความสะอาดแล้วนะคะ นี่ทำความสะอาดแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ มาดูเห็ดดำกันนะ เก็บเห็ดดำมานะคะได้เต็มตะกร้าเลย ดอกใหญ่มากดู เป็นพุ่มเหมือนพุ่มดอกไม้เลยอ่ะตัวเองดู เนี่ย เหมือนดอกไม้จริงนะเนี่ย เห็นไหม เหมือนดอกไม้มากเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณนะคะ เข้ามาดูเห็ดดำกันเนาะ ดอกใหญ่ๆนะคะ เต็มตะกร้าเลยนะคะ พร้อมได้เยอะเลยนะคะ ได้เยอะอยู่นะพร้อมๆตอนแรกพี่นึกว่ามันจะ พี่นึกว่ามันจะเน่าแล้วเนาะ 2-3 วันแล้วฝนมันตกนะ แต่มันก็ไม่เน่านะ ดูมันดอกมันเริ่มเลย เห็นไหม มันเป็นพุ่มเหมือนดอกไม้เลยอะเยอะมากนะ ดีใจมาก ขอบคุณเพื่อนนะคะ ที่บอกที่ให้ งั้นพี่ติ๋มก็ไม่รู้หรอกว่าที่เขาเก็บตรงไหนเนาะ พอดีเพื่อนบอกนะ นี่นะ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอะ ไปเจอนี่แบบ อะไรนะ ดีใจอะ ดีใจมากอะ เป็นอะไรที่ดีใจที่สุดเลย เก็บไว้เป็นได้กินเป็นปีอ่ะ ขอบคุณนะคะน้องพร้อมที่เข้ามาให้กำลังใจพี่ติ๋มเนาะ ขอบคุณมากเลยนะคะ เข้ามาทักทายเนาะ วันนี้ก็ไปเก็บเห็ดนะคะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์เนาะ วันนี้ไม่ได้ไลฟ์สด ไปเลาะเก็บเห็ดมา เห็ดดำ เคยกินไหมคะ เมืองไทยน่าจะมีอยู่แหละ แต่เขาก็ไม่รู้เขาเรียกเห็ดอะไร เขาก็เรียกเห็ดดำเหมือนกันนะมั้ง กว่าจะล้างเสร็จนะเต็มตะกร้าเนี่ยนะคะ เห็ดเยอะเลยนะคะแช่ช่องฟรีซ พี่ติ๋มไม่ต้มนะคะพี่ติ๋มไม่ต้มเนาะพี่ติ๋มจะเอาล้างแล้วก็แช่แบบนี้เลยนะคะแช่เย็นแบบนี้เลยแช่ช่องฟรีซนะคะ ใช่ใช่ไทยแลนด์นะคะใครเนาะนะคะ ก็เพิ่งกลับมาเนาะกลับมาพี่ติ๋มก็มาทำ ที่จริงเขามีแปรงนั่นแหละแต่พี่ติ๋มไม่มีแปรงเนาะ พี่ติ๋มไม่มีแปรง ปัดขูดปัดอันนั้นมันออกอะ ดอกเล็กๆดอกกำลังแกงตุ้มุติมิ กำลังแกง ผัดก็อร่อยแกงลาวก็อร่อย นะคะ จำท่านเปได้บอนะคะท่านเปนะคะมาแล้วนะคะท่านเปไหนคะจำไม่ได้แล้ว <laughs> บอกหน่อยค่ะ Wanida จำไม่ได้แล้วนะทบทวนความจำหน่อยนะทบทวนความจำ Wanida หน่อยเนาะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ น้องพร้อมกับท่านเปรนะคะ ท่านแปรใช่ท่านเปท่านแปรนะ ทบทวนความจำหน่อยค่ะนะคะ กว่าจะเสร็จนะเนี่ย สายแว้นครับนะคะอ๋อสายแว้นขอบคุณค่ะที่มาแว้นบ้านพี่ติ๋มเนาะขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาแว้นให้กำลังใจกันนะคะ <laughs> เสียง TikTok เข้า โทรศัพท์ไลฟ์ในโทรศัพท์นะคะ TikTok มันก็เลยสาย TikTok มันเข้านะคะ เดี๋ยวพี่ติ๋มก็จะไลฟ์แค่8นาที10นาทีนะคะหมานหมานพ่ออุ้มนะคะหมานหมานค่ะนะคะหมานอยู่นะคะ เจอแต่เห็ดนะคะไม่เจอผู้ชายเนาะถ้าเจอผู้ชายเสร็จแน่นอนนะ ทั้งเห็ดทั้งผู้ชายเสร็จแน่นอน เสียดายเจอแต่เห็ดนะผู้ชายไม่เจอ ได้เต็มตะกร้าเลยวันนี้ เดินเดิน ให้ลูกถ่ายให้ลูกไปด้วย ให้ลูกถ่ายให้ ตอนแรกถ่ายเองก็เลยโทรให้ลูกมาถ่ายให้ เพราะว่าเก็บอีกมือนึงอีกมือถ่ายมัน ภาพมันสั่น ภาพมันไม่สวย ไม่รู้ถ่ายลูกถ่ายให้มันจะเป็นยังไงไม่รู้ เมียผมบอกให้ไปรอที่สนามบิน <laughs> พี่วาดเหรอ ไปรอใครอะพี่วาด ไปรอใครที่สนามบินนะพี่วาด พี่วาดมากินเห็ดกระติ๋มแล้วพี่วาด พี่วาดนอนยังอะ เดี๋ยวจะเอาแช่ช่องฟิตไว้ รอ รอเช็คขนาด ขนาดง่ายนะคะ <laughs> ขนาดอะไรคะ ขนาดอะไรอะ ขนาดกล้วยหอมเหรอ ขนาดกล้วยหอมเหรอ ยังไม่นอนอีกเลยคะ ตอนนี้กี่ทุ่มแล้ววะเมืองไทยอะกี่ทุ่มแล้ววะ ห้วย กะ ที่คุยไลฟ์คู่รักเด้ลืมไวแท้นะคะ เอา ลืมแล้วนะ ลืมไวจัง อ๋อ 4 ทุ่มใช่ไหมอ๋อ 4 ทุ่มเอง เพิ่งกลับมาถึงบ้านนะตอนนี้ก็ 5 โมงเย็นนะ ไลฟ์ไม่นานหรอกไลฟ์เอาให้เดี๋ยวไลฟ์สดเอาไว้ให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆออกเข้ามาชมเห็ดเนาะ ไลฟ์ไม่ได้นาน ติ๋มบ้านนา สวัสดีค่ะพี่ติ๋มสวัสดีค่ะ น้องติ๋มคนสวยนะคะ วันนี้ได้ไลฟ์สดเพลงหรือเปล่าจ๊ะคนสวย ได้ไปเก็บเห็ดไหมน้องติ๋ม ผมเพิ่งไลฟ์ช่องบอลจบขอตัวอาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดไว้นะคะ เดี๋ยวพี่ติ๋มก็ลงแล้วล่ะ พี่ติ๋มไลฟ์สดเพื่อจะทำคลิปเฉยๆนะ ทำคลิป ให้เพื่อนๆเข้ามาชม ปีนี้ไม่ได้ไปเลยค่ะนะคะ ปีนี้พี่ติ๋มก็เพื่อนบอก เพื่อนบอกพี่ติ๋มมานะ บอกให้ไปเก็บตรงนี้พี่ติ๋มก็เลยไปเก็บตามเพื่อนบอก ก็ขอบคุณเพื่อนมากพี่ติ๋มมาอยู่ใหม่เนาะมาย้ายมาอยู่นี่ไม่รู้ที่เก็บเห็ดเลยนะคะ เพื่อนก็เลยบอกว่า เอ้ย เห็ดตรงนี้มีอ่ะ มึงไปเก็บเลยกูยกให้อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนก็เลยบอก บอก ไลฟ์เฟซบุ๊กเขาก็เลยบอกทางให้เนาะ น้องติ๋มเคยกินไหมเห็ดดำเนี่ย เคยกินปะ ที่จริงแฟนพี่ไม่ให้เข้ามาทำในบ้านหรอก แต่มันหนาวข้างนอกอ่ะ ก็เลยมาทำในบ้านนี่แหละ แกให้ทำข้างนอก แต่เราหนาวเนาะ ดูสิใส่เสื้อกี่ชั้นนะ เห็ดอะไรพี่ติ๋มเห็ดดำค่ะ น้องติ๋มเคยกินไหมอ่ะ สวัสดีค่ะนบนะคะ สวัสดีนะคะ เคยกินไหมน้องติ๋ม ได้เห็ดเยอะเลยนะคะ น้องนบแต่ที่เมืองหนู เต็มเลยค่ะ เห็ดเหลืองเต็มป่าเลย เอ้าไม่เก็บปะ น้องกินไม่เป็นใช่ไหมอ่ะ น้องติ๋มกินไม่เป็นใช่ปะ สวัสดีค่ะนะนบนะคะ ไม่เคยค่ะ อ๋อ น้องติ๋มไม่เคยกินเนาะ โอเค พี่ก็ไม่ตอนแรกพี่มาใหม่ๆ พี่ก็ไม่เคยกินหรอกน้องติ๋ม แต่เขาชวนกินเนาะเขาชวนไปเก็บอะไรเงี้ย ก็เลยชอบเก็บเลย กินไหมนะคะ ก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่แหละแต่ชอบเป็นคนชอบเก็บ ชอบเก็บชอบอะไรเงี้ยมาแช่ช่องฟิตไว้นะ ปีนี้นะคะ อะไรอ่านไม่ทันเนาะ ปีนี้ไม่ได้เข้าค่ะนะคะ เพื่อนถ่ายให้ดูเยอะมาก เห็ดมันปูใช่ไหมน้อง น้องติ๋มเห็ดมันปูใช่ปะ เห็ดเหลืองอะ น่าจะเป็นเห็ดมันปูนะอู้เยอะขนาดนั้นนะพี่อยากเก็บจัง พี่ได้เห็ดมันปูแค่หน่อยเดียวเอง ใช่ค่ะเห็ดมันปูนะคะ เมื่อกี้มีสายเข้าเนาะ ได้ยินไหมสายเข้า
ทำไมนายเปิดประตู
อ๋อ Unnskyld.
หืม
Unnskyld. ติ๋ม love love ได้ยินค่ะนะคะอ๋อได้ยิน <laughs> พี่ไลฟ์สดโทรศัพท์ไงสายเข้า ก็เลยได้ยินเสียงสายเข้าด้วยไม่เป็นไรหรอกเนาะ เนี่ยค่ะ ดอกสวยมากเลยเห็ดดำนะน้องค่ะอร่อยมากน้องปูน้องติ๋มเอามาแกงนะคะเอามาแกงอร่อยจริงๆ พี่เห็นตอนแรกพี่ไปเก็บพี่เห็นนะพี่โอ้โหดีใจมากเลยกระโดดหยงเลยคนเดียว แบบอะไรเยอะขนาดนี้ดอกสวยๆตุมๆมากเลยอะ แล้วพอดอกตุมๆสวยๆเราก็มาย้ายมา มาเด็ดทีละต้นละต้นอย่างเงี้ย มันอยู่ที่เจ้าของมันอยู่ที่ในบ้านเขาในบ้านในรั้วบ้านเขาแต่เขาไม่อยู่ไงเขาไม่อยู่บ้านพี่ติ๋มก็เลยเข้าไปเก็บ นนบก็ ส่งสติกเกอร์มานะคะ ไปเอาจนได้นะคะ น้องแพรวาก็บอกสวัสดีค่ะพี่ติ๋มนะคะ มาเอาเห็ดดำน้องแพรวานะคะ สวัสดีค่ะสาวลาวนะคะน้องแพรวาบอกว่านานบสวัสดีค่ะ ไปเอาจนได้นบ ตอนแรกอะนึกว่าเน่าแล้วนบ ฝนตกหลายวันแล้วไม่ได้ไปเนาะแต่มันไม่เน่านะ มันจะเป็นพุ่มอย่างเงี้ยเป็นพุ่มเหมือนดอกไม้เลยนะขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นพุ่มแบบดอกไม้เลยอะ พุ่มอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนี้เลยนะเราเด็ดเอาเลยอะ สวยมากอะ พี่ติ๋ม สาวบ้านนาสวัสดีค่ะนะคะ จ้าสวัสดีค่ะสาวบ้านนานะคะ พี่ติ๋มมองไม่ค่อยเห็นนะพี่ติ๋มใช้โทรศัพท์ไง มันเลื่อนไปไวเนาะ เห็ดดำใช่ใช่เห็ดดำ นึกว่าดึกแล้วนะเนี่ยเมืองไทยยังไม่ดึกใช่ไหม4 ทุ่มเองเนาะ4 ทุ่ม ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ต้องไปล้างอีก <laughs> สวัสดีค่ะสาวบ้านนานะคะ น้องแพรวาก็หัวเราะมานะคะ 4 ทุ่ม 4 ทุ่ม 39 นาทีอ๋อ 4 ทุ่มเนาะ ต้องมานั่งล้างอีกนะเนี่ยกว่าจะเสร็จอีกตอนเนี้ย เต็มตะกร้าเลยอะ เดี๋ยวพี่ติ๋มขอลงก่อนนะคะเดี๋ยวทำมันนู้นทำอันนี้ก่อนนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจพี่ติ๋มเนาะน้องแพรวานบแล้วก็ติ๋มบ้านนาแล้วก็พ่ออุ้มนะคะ ฝันดีนะคะทุกคนนะคะฝากเป็นกำลังใจพี่ติ๋มด้วยเนาะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ ฝันดีนะคะฝันดีเนาะ ฝันดีนะคะ